นะคะบริการก็ดีแต่ว่าสิ่งที่ในกอทำ แล้วผิดจรรยาบรรณนั่นก็คือประโยคตรงท้ายๆอะค่ะของโจทย์อะค่ะที่บอกว่า ในกอเนี่ยจะช่วยเหลือผู้เอาประกันนะคะโดยแจ้งสถานพยาบาลให้ทำเอกสารเบิกจ่ายเงินให้เต็มที่ตามสิทธิในสัญญาประกันภัย นั่นหมายความว่าบางทีลูกค้าอาจจะนอนค่าห้องไม่ อาจจะนอนใช้เบิกจ่ายอะค่ะ ไม่เต็มตามสิทธิ์คืออาจจะนอนค่าห้องซื้อค่าห้องไว้ 3,000 อย่างเงี้ยค่ะแต่นอนค่าห้องใช้ค่าห้อง 2,800 นะคะก็ ในกอก็ถือโอกาสช่วยลูกค้านะคะโดยบอกสถานพยาบาลให้ทำเคลมออกมาให้เต็มตามสิทธิ์เลยซึ่งจริงการเบิกจ่ายสัญญาเพิ่มเติมอะค่ะจะเบิกได้ตามการใช้วงเงินจริงๆนะคะตามวงเงินที่เขาใช้จริงๆแต่ไม่เกินและไม่เกินวงเงินที่เขาทำไว้คือตามการรักษาจริงๆอะค่ะการเบิกจ่ายจริงๆแต่ไม่เกินวงเงินที่ทำนะคะซึ่งตามนี้เนี่ยมันเหมือนกับเบิกให้ตามสิทธิ์นะคะซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นการทำผิดจรรยาบรรณนะคะเอื้ออำนวยให้ลูกค้าเกินเหตุนะคะก็สมควรที่จะถูกเพิกถอนใบอนุญาตตัวแทนประกันชีวิตนั่นเอง มาดูที่ตัวอย่างข้อที่2กันนะคะ ยังอยู่ที่จรรยาบรรณข้อ2อยู่เรื่องของการบริการที่ดีนะคะก็คือในกอได้ทำประกันชีวิตมาแล้ว2ปีต่อมาเกิดปัญหาเรื่องเงินจึงได้ไปปรึกษากับนายขอซึ่งเป็นตัวแทนประกันชีวิต นายขอได้บอกให้นายกเวนคืนกรมธรรม์ประกันภัยเพื่อรับเงินสด ท่านคิดว่าการกระทำของนายขอผิดจรรยาบรรณตัวแทนประกันชีวิตหรือไม่ ผิดไหมคะ ช้อยก็มีอย่างละครึ่งนะคะมีทั้งผิดและไม่ผิด เลือกข้อไหนดี ข้อนี้นะคะต้องตอบว่าผิด นะคะเพราะทำให้ผู้เอาประกันภัยเสียประโยชน์ คือจริงๆผิดก็จะมี2ข้อนะคะแต่เราก็ต้องอ่านให้ดีเนาะจริงๆก็มีภาษาจรรยาบรรณอยู่ในทั้ง2ข้อเลยนะคะแต่ข้อ3เนี่ยผิดเพราะชี้แจงสิทธิและหน้าที่ของผู้เอาประกันภัยผิดนะคะอันนี้ไม่ใช่นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วสิทธิก็ถูกต้องแล้วคือเขาสามารถที่จะเวนคืนได้ในปีกรมธรรม์หลังจากที่เขาชำระเบี้ยไป2ปีแล้วสิทธิเขามีค่ะเขาเวนคืนได้นะคะแต่ว่าการที่ไปแนะนำเลยเนี่ยไปบอกให้เวนคืนเลยนะคะถ้าเขามีปัญหาเรื่องเงินเนี่ยถือว่าเป็นการทำให้เขาเสียประโยชน์ นะคะก็คือที่ข้อ4ถูกต้องที่สุด เพราะจริงๆสิทธิเวนคืนได้แต่ถ้าเกิดเขามีปัญหาการเงินจริงๆควรจะแนะนำทางที่ดีที่สุดคืออาจจะให้กู้ยืมก่อน นะคะแทนที่จะเวนคืนออกมาเลย เพราะฉะนั้นตอบข้อ4นะคะ ตอบผิดไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าต้องบอกจริงๆค่ะว่าโจทย์ที่เอามายกตัวอย่างเนี่ยเป็นข้อยากจากคลังข้อสอบของเรานะคะดังนั้นถ้าท่านไปเจอข้อง่ายเนี่ยท่านจะทำได้อย่างง่ายดายแล้วก็ทำได้อย่างสบายมากเลยนะคะตามเทคนิคที่เราให้ไป มาดูที่ตัวอย่างที่3ค่ะของจรรยาบรรณข้อ2ในกได้ทำประกันชีวิตมาแล้วปีครึ่ง ต่อมาเกิดปัญหาเรื่องเงินจึงได้ไปปรึกษากับนายขอซึ่งเป็นตัวแทนประกันชีวิต นายขอได้บอกให้นายกกู้เงินโดยมีกรมธรรม์ประกันภัยเป็นประกันเพื่อนำมาชำระเบี้ยประกันภัย ท่านคิดว่าการกระทำของนายขอผิดจรรยาบรรณตัวแทนประกันชีวิตหรือไม่ ดูโจทย์ดีๆนะคะ ผิดหรือไม่ คำตอบก็คือ ผิดนะคะเพราะข้อนี้ถือว่าชี้แจงสิทธิและหน้าที่ของผู้เอาประกันภัยผิด ชี้แจงผิดยังไงเมื่อสักครู่นี้จากข้อเมื่อกี้เราบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าการที่ลูกค้าจะใช้สิทธิ์นะคะในเรื่องของมูลค่าเงินสดนะคะจะเวนคืนนะคะจะมีมูลค่าเงินสดเกิดขึ้นในกรมธรรม์จะกู้เงินนะคะจะขยายเวลาหรือใช้เงินสำเร็จเนี่ยต้องชำระเบี้ยมาแล้วนะคะไม่ต่ำกว่า2ปี นะคะแต่ในโจทย์เนี่ยบอกว่าทำประกันชีวิตมาแล้วปีครึ่งเสมือนว่าอาจจะยังไม่ได้ชำระเบี้ยในปีที่2เข้าไป นะคะตรงนี้ถ้าให้เวนคืนก็โทษทีค่ะถ้าให้กู้เงินก็ยังไม่สามารถที่จะกู้ได้ เนื่องจากว่ากรมธรรม์ยังไม่มีมูลค่าเงินสดเกิดขึ้นนั่นเองนะคะดังนั้นก็ต้องตอบข้อที่3ค่ะผิดเพราะชี้แจงสิทธิและหน้าที่ของผู้เอาประกันภัยผิด มาดูจรรยาบรรณข้อ3กันค่ะ รหัสลับอะไรนะคะซื่อ ดีลับใช่ไหมคะข้อ3คือลับลับยังไง นะเขาบอกว่าให้รักษาความลับ อันมิควรเปิดเผยของผู้เอาประกันและของบริษัทต่อบุคคลภายนอก ความลับเรื่องอะไรบ้างนะคะที่ไม่ควรเปิดเผยของผู้เอาประกัน จริงๆก็คือทุกเรื่องอะค่ะที่เขาให้ข้อมูลเราไว้ในใบคำขอเอาประกันชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องประวัติสุขภาพเรื่องรายได้เรื่องอาชีพ นะคะเรื่องการยกผลประโยชน์ให้ผู้รับประโยชน์คนไหนจริงๆก็ไม่ควรที่จะเอาไปบอกให้กับบุคคลภายนอกทราบเลยนะคะส่วนความลับของบริษัท คือเรื่องอะไรบ้างก็คือเรื่องของการลงทุนนะคะเรื่อง Product ใหม่ๆที่เราจะออกนะคะไปบอกกับบุคคลภายนอกเนี่ยนะคะในช่วงของการวางแผนการทำงานของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำผิดจรรยาบรรณนะคะไม่เป็นการไม่ได้ช่วยบริษัทรักษาความลับ นะตรงนี้เนี่ยค่ะเขาเน้นที่ว่าการรักษาความลับอันนี้นะคะไม่ควรไปเปิดเผยให้กับบุคคลภายนอกบุคคลภายนอกในที่นี้นี่หมายถึงใครบ้าง บุคคลภายนอกก็คือคนที่ไม่มีส่วนรู้เห็นในการทำประกันชีวิตครั้งนั้นนั่นเอง นะคะก็คือคนที่เป็นบุคคลภายในเนี่ยก็จะมีอยู่แค่3ฝ่ายเท่านั้นคือตัวผู้เอาประกันบริษัท แล้วก็ ใครอีกคนหนึ่งคะ ผู้เอาประกันบริษัทแล้วก็ตัวแทนนั่นเองนะคะ3ฝ่ายนี้เท่านั้นที่จะมีสิทธิ์รู้ในเรื่องของความลับต่างๆนะคะแต่คนอื่นๆเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลภายนอกทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยนะคะการที่เราเอาข้อมูลความลับของลูกค้าไปเล่าให้ภรรยาที่บ้านฟัง หรือไปเล่าให้พี่สาวน้องสาวเราฟังญาติสนิทเราฟัง ตามหลักความเป็นจริงเนี่ย เราอาจจะคิดว่ามันไม่ผิดใช่ไหมคะถ้าใช้อารมณ์ความรู้สึกในการตัดสินเนี่ยมันก็ไม่น่าจะผิดไปเล่าเรื่องต่างๆข้อมูลต่างๆให้ฟังแต่จริงๆแล้วถือว่าผิดนะคะ คือผิดจรรยาบรรณข้อนี้ดังนั้นก็คือไม่ควรไปเล่าความลับต่างๆให้ฟังซึ่งเรามาดูตัวอย่างโจทย์กันค่ะโจทย์เนี่ยนะคะ เขาก็จะถามว่า ในกเป็นตัวแทนประกันชีวิตของบริษัทแห่งหนึ่ง และทราบว่าสมุดบัญชีของสำนักงานสาขาที่ตนทำงานอยู่ยักยอกเงินไปเล่นการพนันฟุตบอล นายกจึงได้แจ้งเรื่องดังกล่าวแก่สำนักงานใหญ่ แต่เมื่อเวลาผ่านไปสำนักงานใหญ่ก็ไม่ได้กระทำการอย่างใดแก่สมุดบัญชีคนนั้น นายกจึงได้นำเรื่องดังกล่าวไปแจ้งแก่นายขอ การกระทำของนายกผิดจรรยาบรรณตัวแทนประกันชีวิตหรือไม่ ผิดไหมคะ คำตอบคืออ่านจากเรื่องราวก็น่าจะผิดอยู่แล้วนะคะก็คือผิดนะคะผิดเพราะเปิดเผยความลับของบริษัทต่อบุคคลภายนอก คือถึงแม้ว่าสมุดบัญชีคนนั้นจะผิดจริงนะคะแต่ก็นายกก็ไม่สมควรที่จะไปเล่า เรื่องราวต่างๆนะคะให้กับบุคคลภายนอกฟังนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ตอบข้อที่1แล้วก็มีภาษาจรรยาบรรณอยู่ด้วยนะคะในช้อยข้อ1มาดูตัวอย่างที่2กันค่ะ คำถามถามว่าในกเป็นตัวแทนประกันชีวิตได้ชักชวนให้ในขอเพื่อนของตนทำประกันชีวิต และในใบคำขอประกันชีวิต ในขอกรอกข้อมูลว่ามีบิดาป่วยเป็นโรคร้ายแรงระยะเริ่มต้น ในกอรู้ดีว่าเพื่อนผู้นี้ต้องดูแลบิดาทุกวันอย่างใกล้ชิด และเห็นว่าเพื่อนๆไม่รู้เรื่องการป่วยของบิดาในขอ จึงเป็นห่วงเพื่อนคนอื่นๆซึ่งรับประทานอาหารกับในขอทุกวัน และกลัวว่าเพื่อนอาจจะมีโอกาสรับเชื้อโรคจากในขอจึงบอกกล่าวแก่เพื่อนๆการกระทำของนายก ผิดหรือถูกตามจรรยาบรรณอาชีพตัวแทนประกันชีวิตเพราะอะไร ผิดหรือไม่คะ อ่านจากเรื่องราวแล้ว ผิดแน่นอนเนาะน่าจะผิดนะคะเพราะว่าจริงๆก็ไม่ควรเอาเรื่องราวข้อมูลของผู้เอาประกันไปเล่าให้กับบุคคลภายนอกฟังก็ตอบข้อที่1นะคะคือผิดเพราะว่าเปิดเผยความลับของผู้เอาประกันภัยต่อบุคคลภายนอกนั่นเอง ตัวอย่างที่3ของจรรยาบรรณข้อ3ถามว่าในกเป็นตัวแทนประกันชีวิตของบริษัทประกันชีวิตแห่งหนึ่ง ได้แนะนำให้เพื่อนสนิททำประกันชีวิตมารดา โดยให้ลูกสาวซึ่งเป็นลูกติดของเพื่อนเป็นผู้รับประโยชน์ เพราะเกรงว่าลูกสาวของเพื่อนที่ย่านำไปเลี้ยงดูจะลำบากประกอบกับภรรยาใหม่ของเพื่อนไม่ใส่ใจกับลูกเลี้ยง นายกจะเป็นผู้มารับค่าเบี้ยประกันภัยจากเพื่อนทุก3 เดือนเป็นประจำ ถ้าพบภรรยาใหม่ของเพื่อนก็จะบอกว่ามารับชำระหนี้จากเพื่อน ท่านคิดว่า นายกเป็นอย่างไร เป็นตัวแทนประกันชีวิตที่หรือไม่คะ จากเรื่องราวตรงนี้นะคะ คำตอบก็คือถือว่านายกเป็นตัวแทนประกันชีวิตที่ดี นะคะเพราะจริงๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปบอกเรื่องราวให้กับภรรยาใหม่ของเพื่อนทราบนะคะเพราะเขาก็ไม่ได้มีส่วนอะไรในกรมธรรม์นะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นลูกค้าของเราตรงนี้ก็คือถือว่าเขาก็เป็นตัวแทนประกันชีวิตที่ดีช่วยปกป้องปกปิดข้อมูลของลูกค้านะคะต่อบุคคลภายนอกก็ตอบข้อที่1ค่ะ มาถึงจรรยาบรรณข้อ4นะคะ จรรยาบรรณข้อที่4สูตรลับคืออะไรเอ่ย ซื่อซื่อไปแล้วใช่ไหมคะดีลับเปิด จรรยาบรรณข้อที่4คือเปิดเปิดเรื่องอะไรนะคะเขาบอกว่าจรรยาบรรณข้อ4ก็คือให้เปิดเผยความจริงของผู้เอาประกันภัยในส่วนที่เป็นสาระสำคัญเพื่อการพิจารณารับประกันหรือเพื่อความสมบูรณ์แห่งกรมธรรม์นั่นเอง ตรงนี้นะคะก็คือทุกอย่างที่เป็นข้อความจริงอะค่ะควรจะเปิดเผยให้บริษัทรับทราบข้อมูลของผู้เอาประกันภัยทุกเรื่องนะคะในส่วนที่เป็นสาระสำคัญก็คือทุกเรื่องที่เขาถามในใบคำขอประกันชีวิตนั่นเองนะคะไม่ควรที่จะช่วยเหลือลูกค้าในการปกปิดข้อมูล นะคะควรจะเปิดเผยความจริงทุกอย่างโดยเฉพาะในเรื่องของประวัติสุขภาพนะคะส่วนสูงน้ำหนัก อาชีพต่างๆนะคะเพราะมีผลต่อการพิจารณารับประกันและเพื่อความสมบูรณ์แห่งกรมธรรม์ลองมาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่1ของจรรยาบรรณข้อ4ถามว่า ตัวแทนประกันชีวิตจะต้องแนะนำให้ผู้ขอประกันชีวิตกรอกข้อความในใบคำขอประกันชีวิต เพื่อช่วยเหลือให้ได้ทำประกันชีวิตตามความต้องการ คำกล่าวนี้จะถูกต้องถ้าตัวแทนประกันชีวิตแนะนำให้ผู้ขอเอาประกันชีวิต ทำเช่นไร ตอบข้อไหนดี ก็คือตอบเนื้อหาจรรยาบรรณจริงๆก็คือ จะตรงกับจรรยาบรรณข้อที่4นั่นเองนะคะแต่ช้อยเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกันสักนิดนึง นะคะคือช้อยข้อ3กับช้อยข้อ4เนี่ยจะใกล้กัน นะคะแต่ว่าสิ่งที่ต้องตอบเนี่ยก็คือข้อที่4เปิดเผยข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญในเรื่องที่หากบริษัทได้รับรู้อาจจะทำให้เรียกเก็บเบี้ยเพิ่มพิเศษหรือบอกปัดไม่รับประกันภัย จริงๆคล้ายกับข้อ3มากเลยค่ะแต่ต่างกันตรงที่ว่าหากบริษัทได้รับรู้เนี่ยนะคะอาจจะทำให้เรียกเก็บเบี้ยเพิ่มเพราะมันไม่ใช่ทุกรายที่เราจะเก็บเบี้ยเขาเพิ่มนะคะแต่ข้อ3เนี่ยพูดเสมือนว่าถ้ารับรู้ปุ๊บนะคะในเรื่องที่เป็นสาระสำคัญจะเก็บเบี้ยเพิ่มพิเศษทันที นะคะก็จะไม่ใช่ข้อ3นะคะตอบข้อ4ตัวอย่างที่2ของจรรยาบรรณข้อ4ค่ะ ในจรรยาบรรณของตัวแทนประกันชีวิตข้อที่ให้เปิดเผยข้อความจริงของผู้เอาประกันภัยในส่วนที่เป็นสาระสำคัญเพื่อการพิจารณา การรับประกันภัยหรือเพื่อความสมบูรณ์แห่งกรมธรรม์นั้น คำว่าในส่วนที่เป็นสาระสำคัญหมายถึง ตอบข้อไหนดีคะ ข้อที่2นะคะก็คือทุกเรื่องที่มีตามในใบคำขอ ไม่จำเป็นต้องทุกเรื่องที่เกี่ยวกับผู้เอาประกันนะคะเพราะบางทีเรื่องส่วนตัวต่างๆเราก็ไม่จำเป็นต้องรับรู้ก็คือเอาแค่เรื่องที่สำคัญที่ในใบคำขอเขาถามนะคะในใบสมัครถามนั่นเอง ตัวอย่างที่3ค่ะของจรรยาบรรณข้อ4คำถามนะคะถามว่านางกอเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2510 แต่บิดาของนางกอได้ไปแจ้งเกิดช้าไป1 ปี ในขอซึ่งเป็นตัวแทนประกันชีวิตเห็นว่าเมื่อหลักฐานทางทะเบียนบ่งชี้ว่าเกิดปี 2511 ย่อมทำให้นางกอได้รับประโยชน์โทษทีค่ะย่อมทำให้นางกอได้ประโยชน์จากการชำระเบี้ยประกันภัยที่ถูกลง อีกทั้งไม่มีหลักฐานใดยืนยันว่านางกอเกิดพ.ศ. 2510 ดังนั้นนายขอจึงแจ้งบริษัทประกันชีวิตว่านางกอเกิดปี 2511 ดังนี้ท่านคิดว่านายขอกระทำผิดจรรยาบรรณหรือไม่ ผิดหรือไม่ ผิดไหมคะคือแจ้งตามหลักฐานทางทะเบียน คำตอบก็คือ ไม่ผิดเพราะมีหลักฐานของทางราชการถูกต้อง เพราะการทำประกันนะคะเราจะยึดหลักฐานของทางราชการเป็นหลัก สำเนาบัตรประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้านเนี่ยดูวันเกิดวันเดือนปีเกิดตามนั้นถึงแม้ว่าจะเกิดก่อนนะคะแต่ว่าแจ้งเกิดไม่ทันนะคะเราก็จะยึดตามหลักฐานทางทะเบียนเป็นหลักนะคะของทางราชการเป็นหลัก มาดูจรรยาบรรณข้อ5กันเลยค่ะ คำที่ให้จำนะคะคือคำว่าอะไรเอ่ย ซื่อดีลับเปิด4ข้อแล้วนะคะข้อที่5ก็คือเกิน นะคะเกิน ข้อที่5จรรยาบรรณบอกว่าไม่เสนอแนะให้ผู้เอาประกันภัยทำประกันภัยเกินความสามารถ ในการชำระเบี้ยประกันภัยหรือเสนอขายนอกเหนือเงื่อนไขแห่งกรมธรรม์ คือความสามารถของการชำระเบี้ยแต่ละคนนะคะก็จะไม่เท่ากัน ดังนั้นในการที่เราจะไปเสนอขายกรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ยก็ควรที่จะต้องดูรายได้ ของ ลูกค้าเป็นหลักนะคะว่าเขาจะมีรายได้